เรียนท่านคณะกรรมการประเมินเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ Obec Award ครั้งที่ สิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระผมนายมนัสเทศทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ขอนำเสนอผลงาน ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยมดังนี้ นวัตกรรมที่ข้าพเจ้าบริหารจัดการในสถานศึกษา จนประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์คือ รูปแบบการบริหารจัดการกีฬาฟุตบอล โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา โดยการนำกระบวนการ Benchmarking ตามแนวคิดของ Evans มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการกีฬาฟุตบอล ให้สอดคล้องกับมอตโต้ของโรงเรียนที่ว่า วิชาการก้าวหน้า การกีฬาก้าวไกล ซึ่งเดิมโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา พัฒนากีฬาฟุตบอลเป็นไปแบบโรงเรียนปกติทั่วไป ไม่เข้มข้นเหมือนกับโรงเรียนกีฬา หรือโรงเรียนที่เปิดห้องเรียนพิเศษด้านกีฬาที่มีความพร้อม มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบและเข้มข้น จึงทำให้กีฬาฟุตบอลของโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยาไม่ประสบผลสำเร็จ แต่โรงเรียนก็คาดหวังว่ากีฬาฟุตบอลจะต้องเป็นกีฬาประจำโรงเรียนเพื่อสร้างเป็นจุดขายที่แตกต่าง ดังนั้นในฐานะผู้อำนวยการสถานศึกษาจะพัฒนาและบริหารจัดการกีฬาฟุตบอล ด้วยรูปแบบการบริหารจัดการกีฬาฟุตบอลที่เป็นระบบและชัดเจน โดย benchmarking กับโรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษซึ่งมีความโดดเด่นในการพัฒนานักกีฬาสู่ความเป็นเลิศ และเป็นตัวป้อนสำคัญสู่สโมสรฟุตบอลศรีสะเกษหรือศรีสะเกษ เอฟ ซี จนเราได้รูปแบบที่มีความเชื่อมโยง และมีความสัมพันธ์ในการบริหารจัดการกีฬาฟุตบอล ซึ่งมีขั้นตอนในการพัฒนา สี่ ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูล โดยมีคณะครู ผู้บริหาร ผู้ฝึกสอน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมกันวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูล และพบว่าการพัฒนากีฬาฟุตบอลจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการวางแผน เพื่อกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน มีการระดมทุน และจัดหางบประมาณให้เพียงพอ มีการสรรหาบุคลากรที่มีความเสียสละ ความรู้ความสามารถในด้านกีฬาฟุตบอล มีการจัดหาและใช้สถานที่ให้มีความเหมาะสม มีอุปกรณ์กีฬาที่ทันสมัยเพียงพอ และที่สำคัญการสนับสนุนต่างๆ ต้องทำควบคู่ไปกับการบริหารจัดการกีฬาฟุตบอลของโรงเรียน ขั้นตอนที่สอง สัมภาษณ์ผู้ทรงคุณวุฒิ โดยนำข้อมูลที่ได้จากการศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ในขั้นตอนที่หนึ่ง มาจัดทำกรอบในการสัมภาษณ์ และนำไปสัมภาษณ์ผู้ทรงคุณวุฒิ เพื่อกำหนดรูปแบบในการบริหารจัดการกีฬาฟุตบอลของโรงเรียน ตามกระบวนการทำ benchmarking ในเชิงบูรณาการเข้ากับการปฏิบัติจริง ขั้นตอนที่ สาม การตรวจสอบความเหมาะสมของรูปแบบการบริหารจัดการกีฬาฟุตบอล ตามแนวทางการทำ benchmarking ซึ่งเป็นการศึกษาเฉพาะกรณีกับโรงเรียนเทียบเคียง โรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษตามแนวทางการทำ benchmarking โดยนำข้อมูลที่ได้จากตอนที่ สอง มาสรุปและจัดกลุ่มสนทนา Focus Group Discussion สาม กลุ่ม จนได้รูปแบบการบริหารจัดการกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยาที่มีประสิทธิภาพและยั่งยืน ห้า ประการ สิบหก แนวทางปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ด้านการวางแผน ซึ่งเราจะดำเนินการในรูปแบบของคณะกรรมการ โดยให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเข้ามาเป็นคณะกรรมการ และมีการปรับปรุงหลักสูตรกลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษาในรายวิชาฟุตบอล และนอกจากนี้เรายังปรับปรุงและเพิ่มแผนการเรียนวิทยาศาสตร์กีฬาในโครงสร้างหลักสูตรใหม่ ซึ่งปีนี้จะใช้ครบในทุกชั้นเรียน สอง ด้านการสร้างทีมเป็นขั้นตอนที่ต่อจากการวางแผน คือการเลือกสมาชิกในทีม และการฝึกอบรมทีม ซึ่งปัจจุบันการเลือกทีมหรือการคัดเลือกนักกีฬา เราจะบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่การประกาศรับสมัคร การสอบสัมภาษณ์ สอบวัดทักษะ จนทำสัญญาเป็นนักกีฬาที่มีความสามารถพิเศษด้านกีฬาฟุตบอล และเข้าเรียนในห้องเรียนแผนการเรียนวิทยาศาสตร์กีฬา สาม ด้านการรวบรวมข้อมูล เป็นการรวบรวมข้อมูล แนวทางปฏิบัติของโรงเรียน และแนวทางปฏิบัติขององค์กรที่เราเทียบวัด จะมีการรายงานผลการแข่งขัน ถึงจุดเด่นจุดด้อยของทีมเรา และทีมคู่แข่ง เป็นข้อมูลสารสนเทศ นอกจากนี้จะมีแฟ้มประวัติและการทดสอบสมรรถภาพของนักกีฬาทุกคน สี่ ด้านการวิเคราะห์ข้อมูล เป็นการเปรียบเทียบการปฏิบัติ และค้นหาช่องว่างของโรงเรียนกับองค์กรที่เทียบวัด ซึ่งการเทียบวัดกับโรงเรียนกีฬาศรีสะเกษทำให้เรามีการปรับปรุงและพัฒนาจนเกิดการระดมสรรพกำลังจากทุกภาคส่วน จนปัจจุบันกีฬาฟุตบอลหญิงของเราเข้าสู่ฟุตบอลลีกหญิงแห่งประเทศไทย ระดับดิวิชั่น สอง ในรายการไทยวูแมนลีก สอง ในนามสุรินทร์หินโคนยูไนเต็ด ซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่างโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา ชุมชนตำบลโคกตะเคียน เทศบาลตำบลโคกตะเคียน หน่วยงานภาครัฐและเอกชนในอำเภอกาบเชิงและจังหวัดสุรินทร์ ห้า ด้านการลงมือปฏิบัติแก้ไขประกอบด้วยการกำหนดเป้าหมาย การตัดสินใจเปลี่ยนแปลงกระบวนการลงมือปฏิบัติ การจัดเตรียมงบประมาณและติดตามประเมินผล ซึ่งปัจจุบันเรามีการประเมินผลการฝึกซ้อมจนถึงการแข่งขัน และนำผลการแข่งขันทุกครั้งมาประเมินเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขพัฒนานักกีฬา จากการลงมือปฏิบัติพัฒนา จนทำให้กีฬาฟุตบอลของโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา เป็นโอท็อปของจังหวัดสุรินทร์ เป็นโอท็อปของอำเภอกาบเชิง และเป็นโอท็อปของตำบลโคกตะเคียนไปแล้ว ขั้นตอนที่สี่ รายงานผลรูปแบบการบริหารจัดการกีฬาฟุตบอล ทำให้ได้รูปแบบการบริหารจัดการกีฬาฟุตบอล ที่มีประสิทธิภาพและยั่งยืน จนส่งผลให้โรงเรียนโคกตะเคียนวิทยาประสบผลสำเร็จเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ อีกทั้งยังส่งผลให้การแข่งขันกีฬาฟุตบอลในระดับต่างๆ ประสบผลสำเร็จเพิ่มขึ้นดังนี้ ได้เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลลีกหญิงแห่งประเทศไทย ระบบดิวิชั่น สอง ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันฟุตบอล บี จี Cash ได้เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตรกับทีมสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นางสาวรุจิราเตือนใจตน นางสาวปริดาจินยาศรี และนางสาวกิติยามูลลัง ได้รับคัดเลือกเป็นนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทย นอกจากการแข่งขันแล้ว ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การคัดสรรผลงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม และรางวัลอันทรงเกียรติที่พวกเราภาคภูมิใจและเป็นพระมหากรุณาธิคุณคือ นางสาวณัฐวรรณดุลดียิ่ง นักกีฬาฟุตบอลหญิง ได้รับรางวัลชมเชยนักเรียนรางวัลพระราชทาน และผลจากการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยา ทำให้เราชาวโคกตะเคียนวิทยาค้นพบว่าเป้าหมายของเราสำเร็จได้ แต่เราต้องเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า และต้องลงมือทำอย่างจริงจัง ขอบคุณครับ